ครับ นะครับมาดูนะครับ
ដល់លៀនេះ ហើយ
สำนักงาน เจ เคพีอินเตอร์กรุ๊ปครับ
ម៉ាក់ម៉ាក់ កប់ទៅ តបាន
วันนี้เรา ลงมาดูนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกัน นี่ครับ สูตร ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ สูตรนี้ กดดิน
จุดนี้มีไม่มีลิขสิทธิ์มีแต่เรียกด้วย
<laughs> ทำอะไรเรียกด้วยเด้อ
អូពូខ្មែរសកប់ច្រើនលាពូកាយនឹងវានឹងក្លៀកតដាក់ដែរ
เอ๊ะ
จะได้เคลียร์อะ
ដៃយកទឹក ស្រោចទៅ
เมียนบ่ บะยตึสรอยอ่ะ
ស្រោចនោះស្រោចភ្លឺ
ครับ
ចាំអ្នកភ្លឺម៉ែជួយត្រាចនេះ
จะตึเส้นวะ
ទៅចាក់ទឹកលឺសិន
สาเหตุต้องเทน้ำข้างบนก่อนเพราะ
វានេះវាខ្លោច
คลอยขมุโอ้ยคลอยขลือ โอ้โหนะครับสูตรนี้
ចាក់ឲ្យត្រជាក់
มีเองเริ่มตุการ เวียเวียบันระบายนะ
มาปรับเฮ้ยเยอะจื้อ
จื้อเนอะเวียจองเอาเวียระบายเวียเวียบันเซานี่ฟอง
เฮ้ย
อันนี้เจงจะไปมัดอันนี้เจง <laughs> อ๋อทำให้ ขโมยเย็นด้วย
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเลย
ที่มันจะคลอย
เดี๋ยวข้างบนมันจะคลอดไหมนะครับ การอบนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ตีแป๊บเดียว
แป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมง
อู้ทำ
คลอยปิดตั้งจัง
บ่
แต่ไปนาทีคลอยเลย
ทำไมเร็วแท้
เตะแม่นไปกระเดากระเดาคลัง
ดู
อ่ะอยู่นี่เด้อ
อะไรครับ เป๊ปซี่ครับ รัตภูมิสันตวง เริ่มแล้วนะครับ เออฝนฟ้าอากาศ หยุดให้ครับเมื่อกี้ทำท่าฝนจะตก
ชุบโอทาโอพันอุบมันดูฉัน
<laughs> นี่ครับ บรรยากาศมาแล้วครับ ฝนจะตกแต่ไม่ตกแล้วครับ ดูบะรถโจลงามเสร็จนะ
รุตนาบ้าน
เวียอันนี้หนูเวียเริ่มทการ
นี่ห้องน้ำเตียบ
ฮะ
นี่ห้องน้ำ
เตะ
ช่วยยุ่ง
ใจเย็น
มานี่สิมาเกระสิตุยาย ไปอบเรื่อยๆมามาตั้งเทไปเลย
ประมาณ
เอ๊
กี่นาทีสามนาที
เตมาประสานนาทีคลอยออก
<laughs> เสาร์อาทิตย์เลยวะ
เต้นปูเนาะ
เจ๊คือปีอันตกรุปครับ
ว่า น้องยั่วแบบเร่งเชื้อเพลิงเลยอันไร
อ๋อ อยู่ที่เร่งเชื้อเพลิง
เมาของกราวไร
<laughs> โอเต้น
เมาของกราว
ว่างกราเต
ข้างกระดองกระหอม
อืมไม่สุกอ่ะ โอเค
จะต้องไปอบ เอากันหน่อยกันนอง
ครับ แทนแทนลุ้นนะครับท่านผู้ชม แทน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  แทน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 โอ้ใจเย็นโอ้สวยมากเลยครับ น่าชมครับโอ้โหเนื้อนุ่มมากเลยครับ
หืมกลิ่นหอม
อือหือหอมมากเลยครับ อือหือ อือหือ เป็นไงบ้างครับโอ้โหเนื้อน่ากินมากเลยครับอ้าวสุดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
เยอะลูกตูน
เฮ้ย
เอาไปใส่หม้ออบเถอะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
แบบนี้
แน่ใจ เราอาจจะ มองดู ข้างนอกเหมือนนั่ง ข้างในไม่แน่ใจครับ
เนาะนายนายอยู่สนุกดัก
เออยึดสตรีมดักตัว
ไม่สุกหรอก
มารอดูเต้เวียมจนสุก
อ๋อ
เอาไปอบเถอะ
อีกรอบหนึ่งครับ
เอาหม้ออันใหญ่อะไปอบอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนังเหมือน
ไม่สุกหรอก
แต่ข้างใน แต่ข้างในยังไม่นะครับแต่หอมมากครับ รอก่อนนะครับ นะครับ กลิ่น กลิ่นตอนที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับ ท่านผู้ชม กลิ่นหอมน่า น่าน่ากินมากนะครับ ทุกคน ถ้าใครที่เคย กินไก่อบฟาง จะเข้าใจนะครับแต่ว่า ก็ ข้างใน ยังไม่ ยังไม่ ไม่ดีครับ ต้องรอดู มีเครื่อง เครื่องหนึ่งนะครับพิสูจน์ก่อน แต่ตอนนี้กลิ่นนะครับ อยากจะ บอกกับท่านผู้ชมว่าใช้ได้ <laughs> ไปแล้วครับ